สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หกเดือนสิบแล้วนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลในคู่ของเมืองทองนะครับพบกับหนองบัวพิชยานะครับผมเป็นบอลไทยลีกนะครับผมก็จบสกอร์ไปเมืองทองเสมอกับหนองบัวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับก็ได้แค่สูงแรกนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับที่เอาสูตรไปวิเคราะห์บอลไทยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในบอลไทยนะครับเดี๋ยวลองไปอีกสักคู่หนึ่งนะครับผมเป็นคู่ของขอนแก่นนะครับวันนี้พบกับนครราชสีมานะครับผมเตะเวลาทุ่มหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ขอนแก่นทำได้หนึ่ง สอง สามขอนแก่นทำได้สามประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับผม โอเคครับผม ส่วนนครราชสีมานะครับผมทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก ทำได้หกประตูนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับ เรียบร้อยครับผมต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับผมนครราชสีมานะครับผมอันดับเก้านะครับผมคะแนนเจ็ดนะครับ อันดับเก้านะครับคะแนนเจ็ด โอเคส่วนเจ้าบ้านนะครับผมขอนแก่นนะครับอันดับสิบหกคะแนนสามนะครับ อันดับสิบ หกคะแนนสามครับโอเคเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เปิดออกมาเป็นราคาเสมอนะครับผมไม่มีใครต่อรองนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ อ่าสองลูกครึ่งนะครับผม สองจุดห้า นะครับโอเค ก็เป็นทีมทีมไหนไม่มีไม่มีทีมต่อนะครับผมราคาเสมอนะครับแล้วก็สูงต่ำ สองจุดห้า นะครับ โอเคกดวิเคราะห์เลยครับ สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับซึ่งต่ำมากเลยนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับก็ให้เล่นไปทางทีมเยือนนะครับมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนครราชสีมาส่วนขอนแก่นนะครับมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอนไปทางนครราชสีมาทีมเยือนซะมากกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับยังไม่มีสถิติที่เคยเจอกันให้ดูเลยนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าจะ เป็นทีมไหนนะครับผมที่ได้เปรียบก่อนนะครับโอเคกลับไปที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้สูตรให้ออกมาเป็นที่ต่ำนะครับผมแล้วก็ให้เต็งไปที่ทีมเยือนนะครับผมก็แนะนำให้เล่นตามสูตรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่น่าจะสูงถึงสามลูกนะครับก็เล่นต่ำไปนะครับผม ส่วนราคาเต็งนะครับผมเน้นๆก็เล่นไปที่ทีมเยือนดีกว่านะครับผมนครราชสีมาเอาชนะได้แน่นอนนะครับผมราคาเสมอด้วยสบายๆนะครับผมตามมาได้นะครับใครที่ชอบใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องถามนะครับผมสวนได้เลยก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับ ท่านไหนที่อยากได้โปรแกรมก็เช่นเคยครับผมทักเข้ามาขอรับได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ